สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้นะ เราก็จะมาขึ้นรถไฟนะคะ เพื่อเดินทางไปหัวลำโพงนะคะ เสร็จแล้วก็จะต่อรถไปที่พัทยาเนาะนี่ตอนนี้ดีไซน์เห็นพี่เกลลี่มาหรือยังคะ
อย่าง
พี่เกลลี่น่าจะยังไม่มาเนาะไปเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อของกินกันก่อนนะคะ ทุกคนไปเนื่องจากว่าบนรถไฟนะคะ ไม่มีของขายนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้เราเตรียมข้าวเตรียมน้ำอะไรไปเลยนะคะ ทุกคนไปเราก็เลยมาเซเว่นนะมาซื้อของนะคะ ไป อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ไปซื้อของในเซเว่นกันเรียบร้อยแล้วนะนี่โอ้โห เยอะมากเสบียงของเรานะคะ ทุกคนยังไม่ทันจะไปไหนเลยนะ หมดไปเก้าร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ ทุกคนไหนดีไซน์ดูซิตรงดีไซน์ไปเลยคะอ่านี่นะทุกคนตอนนี้เราก็เอาของลงรถแล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์ ฮะเกิดอะไรขึ้นนะ
ของยังอยู่บนรถ
ของอยู่บนรถคือว่าวันนี้นะ เราให้เพื่อนพ่อป๋องมาส่งใช่ไหมคะลูก แล้วก็เมื่อกี้นะ เราเข้าไปซื้อของในเซเว่นนะพ่อออกมาก่อนนะ แล้วก็เพื่อนพ่อป๋องกลับไปแล้วนะขับรถกลับไปละ แต่ ลืมของใช่ไหมกระเป๋าแม่กุ้งกับกระเป๋าดีไซน์ยังอยู่ในรถนะทุกคนไม่ได้เอาลงโอ้โหตอนนี้พ่อป๋องก็โทรหาเพื่อนอยู่นะทุกคนดีนะว่าเรามาเร็วนะมีเวลาเหลือนะไม่งั้นนี่มีสิทธิ์ตกรถไฟได้เลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็รอพี่เกลลี่ด้วยนะทุกคนไป รอนะกุ้งเอาของมาให้ก่อนนะคะ รถไฟที่เราจะขึ้นกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือขบวนนี้เลยนะนี่เป็นรถไฟตู้นอนนะคะนี่อะ แต่ว่าตอนนี้เรายังขึ้นไม่ได้เพราะว่าตั๋วรถไฟเราอยู่กับแม่เกดนะคะแม่กุ้งไม่รู้ว่าตู้ไหนที่นั่งที่เท่าไหร่นะก็เลยต้องรอพี่เกลลี่กับแม่เกดก่อนนะคะทุกคนอารอแป๊บเดียว ตอนนี้นะคะเพื่อนพ่อป๋องก็เอากระเป๋ามาให้เราแล้วนะคะทุกคนไหนดีไซน์กระเป๋าไหนนะคะที่ลืมเมื่อกี้ นี่นะทุกคนโอ้โห กระเป๋าดีไซน์นะที่ลืมนะแล้วก็อันนี้นะทุกคนกระเป๋าแม่นะนี่ถ้าลืมอันนี้แล้วแย่เลยนะเพราะว่าเป็นกล้องเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินนะคะทุกคนอ่าแล้วก็นี่นะเมื่อกี้เราเข้าเซเว่นมานะทุกคนดูดิของกินเยอะมากอันนี้ขนมกับน้ำอันนี้ข้าวนะทุกคนดูข้าวเหนียวไส้กรอกนะคะโอ้โหเยอะมากอันนี้อีกถุงหนึ่งอะไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นนมเป็นหวีเป็นของใช้โอ้โหอ่ะ ตอนนี้ดีไซน์รอพี่เกลลี่อยู่ใช่ไหมคะ <laughs> พี่เกลลี่ยังมาไม่ถึงน่าจะกำลังแวะซื้อข้าวอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะเมื่อกี้แม่เกดทักมาบอกว่าจะแวะเซเว่นซื้อข้าวเหมือนกันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะมาแล้วเพราะว่ารถเราออกหกโมงนะคะทุกคนตอนนี้เพิ่งห้าโมงกว่าห้าโมงนิดๆอยู่ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวรอพี่เกลลี่มาเนาะ เดี๋ยวถ่ายอีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้นะแม่เกดกับพี่เกลลี่ก็มากันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยเขาไปซื้อเสบียงกันอยู่ใช่ไหมคะดีไซน์
ใช่ค่ะ
ไปแล้วตอนนี้เขาก็ประกาศให้ขึ้นรถไฟได้แล้วนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกันแล้วนะดีไซน์ตื่นเต้นมากดีไซน์กลัวตกรถไฟนะคะทุกคนไปทริปนี้นะเราขึ้นรถไฟตู้นอนนะคะไปลงหัวลำโพงนะคะทุกคนครั้งนี้เป็นครั้งแรกของดีไซน์เลยนะคะตื่นเต้นมากแล้วก็บอกว่ากลัวตกรถไฟว่างั้นนะไปเมื่อกี้เราขนของขึ้นรถไปแล้วรอบหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนดูนี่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 เห็นไหมขบวนนี่นี่ไปเขาจะมีบอกขบวนที่ที่ที่เท่าไหร่ตู้ที่เท่าไหร่อ่ะขึ้นไปเลยเมื่อกี้เราขนของมาแล้วนะนี่พอขึ้นมาก็จะเจอประตูอ่ะประตูหายไปไหนเมื่อกี้เจอประตูนี่นะขึ้นมาก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะทุกคนนี่
แล้วตอนกลางคืนเขาก็จะมา
อันนี้ก็ชั้นบนอะไรนะคะ
ตอนกลาง
นั่นไงนั่นไงประตูเลื่อนปิดแล้วเห็นไหมนี่นะทุกคนที่นั่งเราจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นให้นั่งก่อนเนาะถ้าเราจะนอนเดี๋ยวของเขาก็จะมาทำให้เราอีกทีนึงใช่ไหมคะดีไซน์
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจอให้ดูไงคะว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วสถานีอะไรสถานีถัดไปจะเป็นสถานีอะไรนี่ไงอ่ะดีไซน์ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้รอพี่เกลลี่นะคะทุกคนแม่เกดพี่เกลลี่แล้วก็น้องธันวาไปซื้อของที่เซเว่นยังไม่มาดีไซน์ตื่นเต้นกลัวพี่ตกรถไฟอ่ะรอพี่ก่อนนะแม่นั่งด้วยค่ะไปอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์มาเข้าห้องน้ำนะคะเฮ้ยนี่อ่างล้างหน้าอ้าวน้ำใช้ห้ามดื่มอ๋อใช่แล้วอ่างล้างหน้านะทุกคน
สีเขียวแบบนี้ก็คือไม่มีหรอก
ใช่ค่ะสีเขียวแบบนี้คือเข้าได้ค่ะไปเปิดเข้าไปเลยมาดูกันว่าห้องน้ำรถไฟจะเป็นแบบไหนนี่นะแคบไหมดีไซน์
แคบมาก
แคบมากอะแม่รอข้างนอกนะคะ
โอเคไม่ห้ามหนีไปนะ
ไม่หนีไปไหนค่ะ ครั้งแรกของดีไซน์นะคะทุกคนแล้วก็โอ้โหตรงนี้เสียงลมอาจจะแรงนะเพราะว่านี่นะมันมีลมออกมาตรงนี้นะทุกคนโอ้โหนี่พี่เกลลี่มาแล้วนะคะทุกคนพี่เกลลี่เมื่อกี้ไปไหนมาคะ
ไปเซเว่น
ดีไซน์กลัวพี่ตกรถไฟมากเลยรู้ป่ะรอพี่ไม่มาสักทีอะ
หนูก็แบบเต้นในรถหนูเต้นในในเซเว่นเลยใช่
นั่นเลย เซเว่นเหรอกลัวตกใช่ไหมคะกลัวตกรถไฟ
เพราะว่าเพราะว่าแบบเขาเวฟนานมาก
ใช่ใช่ตอนแม่กุ้งซื้อกันนานอ่านี่นะคืนนี้เกลลี่จะนอนกับดีไซน์ไหมเอ้ยเขาไม่ให้นอนเนาะเด็กอะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปนอนด้วยกันที่โรงแรมอะเนาะอ่ะนี่รอดีไซน์ก่อนนะทุกคนพี่จะฉี่ไหมเนี่ยดีไซน์รถไฟออกแล้วนะคะนี่นะคะทุกคนนี่รถไฟเลื่อนแล้วนะคะทุกคนออกจากชานชาลาแล้วเฮ้ยเป็นไง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอคะ นี่มีกระจกบานใหญ่แบบนี้ให้ดูวิวเนาะสวยเนาะพี่เกลลี่ ตื่นเต้นไหม <laughs> ดีไซน์ตื่นเต้นมาก นี่ธันวาธัน
หนูไม่ค่อยตื่นเต้น
อ๋อเพราะพี่เคยนั่งแล้วใช่ไหม ดีไซน์ยังไม่เคยนั่งนะทุกคน พ่อป๋องก็ยังไม่เคย แม่กุ้งก็ยังไม่เคยนะทุกคนสำหรับรถไฟตู้นอนนะ ครั้งแรกของครอบครัวเราเลยนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้นะคะ เราก็จะทานข้าวกันแล้วนะคะ ทุกคนไหนดูสิ เอาออกมามีอะไรบ้างเอ่ย
นี่ข้าวเหนียวหมูทอด
ไหนหนูซื้ออะไรมา ข้าวเหนียวหมูทอดโอ้โห อ่ะของพ่อละพ่อกินเลยไหม ของของดีไซน์กับพ่อซื้อมาเหมือนกันใช่ไหมคะของแม่อยู่ข้างล่างสุดเอาเอาออกมาให้แม่หน่อยของแม่เป็นอะไรรู้ไหม ข้าวเหนียวไก่จิ้มแจ่ว <laughs> ข้าวเหนียวทั้งนั้นเลยกินข้าวเหนียวจะได้แบบว่านอนหลับใช่ป่ะ จะได้หลับปุ๋ย นี่นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะทานข้าวเย็นกันแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะ
โต๊ะน้อยมาก
นี่ อ่ะกินเลย
อีกไกลเลย
ใช่อีกไกลเลยคืนนี้เราต้องนอนบนรถไฟนะคะ ทุกคน
ทางอีกยาวไกลมาก
เราต้องอยู่บนรถไฟถึงสิบสองชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะไปถึงที่หัวลำโพงตอนเจ็ดโมงเช้านะอ่ะตอนนี้ก็กินข้าวกันก่อน
แล้วเราก็จะ ต่อรถตู้ไปกรุงเทพ
ใช่ไปถึงที่หัวลำโพงเราก็จะต่อรถตู้ไปพัทยา
ไป ไปพัทยา
<laughs> อ่ะกินเลยค่ะกินข้าวกันก่อนนะ อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้พนักงานเขาก็มาปูเตียงให้เราแล้วนะคะ ทุกคนนี่ มาเปลี่ยนจากที่นั่งนะกลายเป็นเตียงนอนนะคะ ทุกคน โอ้เร็วมากเลยดีไซน์ กลายเป็นที่นอนไปแล้ว อุ้ยดูสิพี่เขาทำเร็วมากเลยอะ มองไม่ทันเลยหนูมองทันไหม
ไม่
<laughs> พี่เขาดึงมาชุบฉับชุบชับชุบชับแป๊บเดียวกลายเป็นที่นอนแล้วนะทุกคนนี่ มีหมอนมีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ นี่ ปูเตียงฝั่งพี่เกลเสร็จแล้วนะนู่น พี่พี่เกลปิดม่านแล้วด้วยเหรอ พี่เกลจะนอนแล้วเหรอคะ <laughs> นี่นะ อันนี้พ่อป๋องจะนอนด้านบนนะคะ ทุกคน ส่วนดีไซน์กับแม่กุ้งนอนด้านล่างตรงนี้ โอ้โห ดีไซน์ ดีไซน์ หนูกับแม่จะนอนได้เหรอเนี่ย <laughs> แค่แม่คนเดียวก็เต็มเตียงแล้ว ทางนี้รออยู่นะคะ ทุกคน รอปูเตียงนะคะ <laughs> โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ย ดึงบันไดแล้วด้วย นู่น ขอบคุณค่ะ นี่ เฮ้ย ไหนดีไซน์ดึงบันไดออกมาดิ ดีไซน์ดึงบันไดออกมาสิ บันไดเล็กมาก บันไดจิ๋วมากอ่านี่ ตอนนี้นะคะ เราก็นี่แปลงเป็นเตียงไปแล้วนะคะ ทุกคนและดีไซน์ก็เปลี่ยนชุดนอนแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าบนรถไฟอากาศค่อนข้างเย็นนะแอร์ค่อนข้างเย็นเลยนะคะ ทุกคนอ่ะจัดที่นอนกันค่ะทำอะไรกันอยู่คะดีไซน์เกลลี่
กำลังหาวาดรูป
อ๋อ
อันนี้พี่เอ็มเหรอ
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มยี่สิบเก้านาทีแล้วนะคะ
ลบไปเลยเนี่ย
ง่วงหรือยัง ง่วงหรือยังคะนี่ข้างนอกมืดตึ๊ดตือมองไม่เห็นอะไรแล้วนะทุกคน
อยากเขาเป็นแค่ ลบไปเลย
ปิดม่านได้ไหมดีไซน์ปิดม่านหน่อยค่ะดีไซน์
พี่ก็ถ่ายคลิปแล้วพี่ก็
เนี่ยเนี่ยดึงดึงม่านทางนี้มาปิดลูกเนี่ย เพราะว่ามันมืดมองไม่เห็นอะไรข้างนอกแล้วน่ากลัว ปิดไว้
รูปเฉยๆอยากลองวาดอ่ะ
นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะนอนกันแล้วนะคะ นอนกี่โมงดี
เพี่ยวพี่อยากหาวาด
อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะคะ นี่ เราก็จะนอนกันแล้วใช่ไหมคะดีไซน์
ใช่แล้ว
ใช่นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะนี่แม่เกดกับพ่อแบงค์นอนแล้วนะคะ ทุกคน
แล้วก็พี่เกลลี่
อะไรนะคะ
ก็พี่
พี่เกลลี่ก็นอนแล้วใช่ไหมคะพี่เกลลี่นอนกับพี่ใหม่นะคะ ทุกคนนี่นอนแล้วพ่อป๋องก็นอนแล้วอะเราก็นอนค่ะลูกเขานอนกันหมดแล้วค่ะไปหนูนอนข้างในแม่นอนข้างนอกอ่ะโอเคค่ะทุกคนนี่ตอนนี้เราก็จะนอนกันแล้วนะคะ ทุกคนปิดม่านเลยค่ะ นี่เราก็ปิดม่านเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะนอนเลยไปเดี๋ยววับไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ทุกคนไปอันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วนะคะหกโมงครึ่งแล้วนะนี่ตอนนี้ก็ตื่นกันหมดแล้วนะคะ ทุกคนเจ้าหน้าที่เขาก็มาเก็บเตียงให้เราแล้วนะไปเดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้ากันใช่ไหมคะดีไซน์เมื่อตอนต้นคลิปนะแม่กุ้งบอกว่าอยู่บนรถไฟสิบสองชั่วโมงจริงๆแล้วเราอยู่ถึงสิบสามชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะไปถึงกรุงเทพประมาณเจ็ดโมงนะขึ้นมาตั้งแต่หกโมงเย็นไงไปถึงประมาณเจ็ดโมง เออเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนะทุกคนเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากและเป็นการอยู่บนรถไฟสิบสามชั่วโมงครั้งแรกของดีไซน์นะทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้ากันนะคะทุกคนอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถตู้กันแล้วนะคะโอ้โหเป็นไงคะพี่เกลลี่
ตื่นเต้นมาก
อยู่ดีไซน์อยู่บนรถไฟมาทั้งคืนเลยนะสิบสามชั่วโมงเป็นไงเพลียไหมได้ได้นอนไหมเมื่อคืนอะ
ไม่เพลีย ได้นอน
ดีไซน์ได้นอนไหมคะ
ได้นอน
แล้วตอนนี้ดูอะไรกันคะเนี่ย
ดูตึกมัน
<laughs> ตื่นเต้นจากกรุงเทพเหรออ่ะเดี๋ยวเราจะไปแวะทานข้าวกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปแวะที่ไหนทานอะไรกันเดี๋ยวมาดูกันค่ะอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็มาแวะทาน ข้าวกันนะคะนี่ ปะไหน ดูซิเมื่อกี้เห็นแม่เกดเขาแวะร้านนี้กันนะลูกไปดูซิ นู่นไงนู่นไงนี่ไง
ไปเดี๋ยวนะ
ไป อันนี้นะคะทุกคนเมื่อกี้แม่กุ้งไปส่งพี่พี่เกลลี่หาแม่เกดมานะไปส่วนตอนนี้ดีไซน์จะกินแม็กนะคะ ทุกคนอ่ะเข้าไปซื้อค่ะ นี่ ไปไปดูก่อนสั่งเลยนี่ตรงนี้ลูกดีไซน์ซื้ออะไรบ้างคะ
เป็นไฟกับนักเก็ต
โอ้ยเป็นไฟกับนักเก็ตนี่พ่อของกินอะไรเนี่ยไข่พะโล้กับ
พะแนง
พะแนงนะคะทุกคนส่วนแม่กุ้งนี่เลยแกงเขียวหวานกับไข่ดาวอ่ะเดี๋ยวขอตัวทานข้าวกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนรถตู้แล้วนะคะจากตรงนี้นะต้องเดินทางต่ออีกสองชั่วโมงกว่าเลยนะคะทุกคนกว่าจะถึงที่พักของเรานะอ่ะเป็นไงคะเมื่อกี้พี่เกลลี่ไปกินอะไรมา
ไปกินขาหมูมาค่ะ
ข้าวขาหมูดีไซน์ล่ะคะ
เค เอฟ ซี อ้าวใช่
แมคโดนัลล์โอ้โหนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวดีไซน์กับเกลลี่ก็ต้องอยู่บนรถตู้ต่ออีกสองชั่วโมงกว่านะกว่าจะไปถึงพัทยาไปถึงที่พักนะคะทุกคนปะเดี๋ยวไปถึงพัทยานะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย